เรื่องสยองขวัญ มือซ้ายของรูปปั้น รูปปั้นไร้ประวัติ พิพิธภัณฑ์จิตรกรรมและโบราณวัตถุ กลางเมืองมีโซนหนึ่งที่ถูกเปิดให้เข้าชมเฉพาะในเวลากลางวัน นั่นคือโถงหินอ่อน ที่ตั้งของรูปปั้นหินโบราณชื่อว่า ผู้เฝ้าประตูนิรันดร์แต่ไม่มีป้ายบอกที่มา ไม่มีศิลปินผู้สร้าง และที่แปลกที่สุดคือ รูปปั้นนี้ไม่มีแขนซ้าย นักศึกษาฝึกงาน หมิว นักศึกษาฝึกงานด้านประวัติศาสตร์ศิลป์ ถูกมอบหมายให้ทำความสะอาดพื้นที่จัดแสดงยามค่ำ เธอเคยอ่านเจอบันทึกหนึ่งว่า อย่ามองเงาของรูปปั้นนานเกินห้าวินาที และอย่ายืนตรงแขนที่ขาดไปเด็ดขาด แต่เธอไม่เชื่อในเรื่องหลอน จนวันหนึ่ง เธอเผลอมองเงาของรูปปั้นนานเกินไป เงาที่ไม่เหมือนเดิม แม้รูปปั้นจะไร้แขนซ้าย แต่เงาที่ฉายบนผนัง กลับมีแขนซ้าย และมือของเงานั้นกำลังชูนิ้วเรียกเธอเข้ามาใกล้ เธอขนลุกรีบหันหลังเดินหนี แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง แตะไหล่เบาๆจากด้านซ้าย ความจริงในบันทึกเก่า มิวเริ่มสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม เธอพบรายชื่อเจ้าหน้าที่เก่าสี่คนที่เคยทำงานในห้องนี้ และหายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย ในสมุดบันทึกเล่มเก่า หนึ่งในนั้นเขียนไว้ ฉันเห็นมือซ้ายมันขยับ ฉันเห็นมันลูบหัวใครบางคนข้างหลังฉัน ก่อนเสียงจะเงียบไปตลอดกาล คืนสุดท้าย คืนสุดท้ายของการฝึกงาน หมิวยืนมองรูปปั้นที่เคยนิ่งสนิท แต่นาทีนั้น เธอกลับเห็นเศษหินเล็กๆ หล่นจากไหล่ซ้ายของรูปปั้น ตามด้วย นิ้วหินสีเทาที่โผล่ออกมาช้าๆ จากเนื้อหิน เธอกรีดร้องแล้ววิ่งออกจากพิพิธภัณฑ์ แต่กล้องวงจรปิดบันทึกไว้ เพียงเธอยืนเงียบอยู่นานสองชั่วโมง โดยที่เงาบนกำแพง ยกมือโอบเธอไว้ตลอดเวลา หลังจากคืนนั้น รูปปั้นยังอยู่ที่เดิม ยังไม่มีแขนซ้าย แต่เงาของมันชัดขึ้นเรื่อยๆ ทุกคืน